สวัสดีค่ะ ต้องยกมือไหว้ด้วยนะคะ สวัสดีทั้งทาง TikTok นะคะ แล้วก็ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะคะมาดาม สวัสดีพี่เอ็มออนนะคะ สวัสดีคุณ ไอ ยู หรือเปล่า ห้าสองแปด นะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยทั้งสองช่องทางนะคะ รวมถึงช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ไปตาม YouTube ฝากติดตามด้วยนะคะ หาแฟนฝรั่ง คนโสดต้องมีคู่เช่นกันค่ะ ชื่อเหมือนที่เพจเลย สวัสดีพี่เอ็มออน สวัสดีพี่ตีนะคะ สวัสดีมาดามทุกๆท่านเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้จะมาดึกนิดหน่อยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาดาม วันนี้นะเอมมีเทคนิคดีๆมาฝากทุกคนนะคะ ทำยังไงให้ผู้ชายติด อ่า สวัสดีค่ะ คุณสุชาดานะคะ ชื่อเหมือนกันเลย <laughs> นะคะ วันนี้เอมีเทคนิคดีๆนะคะ มาให้มาดามหลายๆคนได้เรียนรู้ว่าเราจะทำยังไงทำให้ผู้ชายต่างชาติ หรือแม้กระทั่งกับคนไทยก็ไปใช้ได้นะคะทำให้ผู้ชายรู้สึกติดเรา คือติดแบบงอมแงมเลยอะแล้วเขาจะรู้สึกรักคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณวลิสานะคะ วลิศลานะคะ แล้วก็สวัสดี สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีคุณสมภารัตน์นะคะ นี่แบบต้องใช้สายตาในการจ้องมองมากนะคะ สวัสดีคุณดวงกมลนะคะ สวัสดีมาดามทุกๆคนเลย ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ให้เอมด้วยนะคะ มาดาม ทุกคนเป็นยังไงบ้างเอ่ย สงกรานต์เป็นยังไงบ้างคะ คิดถึงทุกคนมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งทาง TikTok สวัสดีคุณจอย ไม่รู้จอยวันเดียวกันหรือเปล่านะคะ วันนี้มาในทาง TikTok เนาะ โอเคนะคะ มาดาม ใครพร้อมแล้วบ้าง ใครพร้อมแล้วบ้างแชร์ออกไปเลย หรือใครพร้อมแล้วกดหนึ่งมาค่ะ วิธีทำให้ผู้ชายติด อันนี้มาดามลองเอาไปทำดูนะคะ แต่สำหรับเอมอะทำแล้วรู้สึกว่ามันได้ผลน่ะ เออ ก็เลยเอามาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ คนเดียวกัน โอเคนะคะ คนเดียวกัน เพราะฉะนั้นทางนี้ชัดเจนใช่ไหมคะ ทาง TikTok นะคะ แล้วก็เสียงสัญญาณภาพชัดเจนนะคะ มาดาม โอเคนะคะ กดหนึ่งกดหนึ่ง TikTok กดหนึ่งรัวๆ พร้อมหรือยังคะทางเพจมาดาม พร้อมวิธีและเคล็ดลับที่จะทำให้ผู้ชายติดไหม เออ ในที่นี้นะคะ มีมาดามหลายๆคนเนาะ เกือบทุกคนเลยเอมว่าน่ะ ที่กำลังมีคนคุยอยู่ ไหนใครมีคนคุยอยู่บ้างคะ ใครที่มีคนคุยหนึ่งหนึ่งหนึ่งรัวมาเลยนะคะ ใครที่มีคนคุยอยู่บ้างกดสองเร็ว มันเหมาะกับมาดามทุกๆท่านมาก คนที่มีคนคุย คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ คนที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์เนาะ วิธีนี้เอ็ม confirm ว่าเอาไปใช้ได้ มากๆเพราะเอมก็ทำมาแล้วแต่ทีเนี้ยลองให้หลายๆคนเอาไปทำดูค่ะเอมขออนุญาตโฟกัสที่ ช่องเพจนะคะมาดามโอเคนะคะ ก็หลายๆคนอาจจะแบบว่าได้ยินคร่าวๆมาเนาะว่าวิธีอะทำยังไงให้ผู้ชายรักทำยังไงให้ผู้ชายติดนะคะ หลายๆคนเนาะก็จะพูดว่าเออเราต้องเป็นผู้หญิงที่แบบ high class เป็นคนที่แบบแต่งตัวดีวางฟอร์มคือแบบ everything อะมาดามคือเยอะมาก เชื่อไหมว่าที่เขาพูดมาเนี่ยคือมันใช้ได้ผลในช่วงต้นๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอะ มันก็จะใช้ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมวิธีที่จะดีที่สุดเลยเอมบอกเลยนะจากตัวเอมประสบการณ์ตัวเองแล้วก็หลายๆคนนะคะที่เอมไป สอบถามมาคือการเป็นตัวของตัวเอง จริงๆวิธีนี้ต่อให้คุณจะไปเดทต่อให้คุณจะคบกับใครก็แล้วแต่ค่ะในความสัมพันธ์น่ะการที่คุณเป็นตัวคุณร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เป็นวิธีที่ดีที่สุด ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปวางฟอร์มแบบเออสมมติไปนั่งเดทต้องแบบนั่งเชิดเชิด นั่งตรงๆนะคะทำตัวแบบ เหมือนวางมาดบ้างอันนี้น่ะ คนดูนะคะคนที่อยู่ด้วยจะอึดอัด แล้วจริงๆแล้วความสัมพันธ์คุณก็จะแบบไม่ได้คืบหน้าอะไรเลยการที่คุณจะไปเจอใครสักคนหนึ่งหรือทำให้ใครสักคนติดนะคะ คุณต้องเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เอมบอกเลยคุณต้องเป็นตัวของตัวเองคุณไม่ต้องพยายามเป็นใครค่ะ เคยเป็นแบบไหนเคยทำอะไรก็คือให้เป็นแบบนั้นแต่ว่าในที่นี้การที่เป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ผู้ชาย ติดคุณนะแต่เอมจะบอกเคล็ดลับว่าคุณจะต้องทำยังไงสวัสดีค่ะโค้ชสวัสดีค่ะมาดามทุกๆท่านนะคะสวัสดีมาดามทุกๆท่านเลยคือร้อนมากตอนนี้มาดามคือร้อนมากฝนเพิ่งหยุดไปนะคะสวัสดีคุณโบลิ่งสวัสดีมาดามจินนี่นะคะสวัสดีทุกๆคนเลยทุกคนเอมขอย้ำแบบ ย้ำแบบย้ำมากๆเลยนะให้มาดามทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะคุยกับฝรั่งหรือคุณจะคุยอยู่กับใครก็แล้วแต่ สิ่งที่เอมจะขอร้องทุกคนคือเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องพยายามจะเป็นใครไม่ต้องพยายามจะเอาอะไรที่มันแบบว่ามาใส่ตัวเองแล้วมันไม่ใช่ตัวเองอะ เป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะผู้ชายชอบคุณแบบนี้ผู้ชายชอบในจิตวิญญาณที่คุณเป็นตัวของตัวเองค่ะไม่ใช่ว่า คุณจะแบบเออเดินเชิดหรือ คือจริงๆแบบนั้นมันได้นะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะถ้าอะไรที่ไม่ใช่ตัวคุณน่ะคุณเป็นได้ไม่นานแล้วสุดท้ายความจริงก็ปรากฏนะคะการที่คุณเป็นตัวของตัวคุณเองออกมาแต่เขากลับชอบภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ที่คุณไม่ถนัดอะ ความสัมพันธ์มันก็จะไม่ดีเหมือนเดิมค่ะมาดาม โอเคนะ ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม ที่เราจะมาเริ่มข้อหนึ่งกัน อุ๊ยทำไมแบบวุบ <laughs> วุบมากนะคะ ใน TikTok มาแล้วก็แบบตกใจ สวัสดีคุณวราพรยังไม่ทันได้ทักใครเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะรีบๆให้กับมาดามทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วเอมฝากแชร์ด้วยนะคะ มาดาม ข้อที่หนึ่งอะ หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ การที่การเริ่มต้นความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นชาติไทย ชาติฝรั่ง หรือชาติอะไรก็แล้วแต่ค่ะมาดาม มันจะมาพร้อมในเรื่องของการสื่อสาร การสื่อสารนะคะ เป็นหลัก ทีนี้น่ะ ในเรื่องการสื่อสารน่ะ มันสำคัญยังไง มันสำคัญว่าเวลาที่คุณเริ่มต้นคุยกับใครนะคะ หรือว่าคุณจีบใครสักคนหนึ่ง เอมจะบอกว่าความสัมพันธ์ที่ work อะ คือมันจะต้องมีการแชร์เรื่องราว แชร์เกี่ยวกับตัวคุณเอง อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับตัวคุณน่ะทำให้เขารู้จักคุณมากที่สุด ในสิ่งที่คุณเป็น อันนี้คือสำคัญมากเลยนะคะ หลายๆคนที่ เวลาคุยกับต่างชาติหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ คือช่อง TikTok ค่ะ ถ้าไม่ชัดเนี่ยย้ายมาที่เพจได้เลยนะคะ เอมแบบ เห็นสัญญาณมันแบบติดๆดับๆแล้วนะคะ คือช่วงแรกที่เอมเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ก่อนหน้านี้ที่ไม่ประสบความสำเร็จอะ ก็นับกับเรื่องที่การสื่อสาร อาจจะค่อยพูดภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยคล่องเนาะตอนนั้นอะแต่ว่าเชื่อไหมมาดาม มันมันไม่ได้มีผลอะไรมากกับการที่คุณพูดแบบพูดเก่ง พูดไม่เก่ง คือมันมีผลในการสื่อสารได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่คุณพูดอะที่มันเป็นธรรมชาติที่เป็นตัวคุณมากที่สุดอะค่ะ แล้วก็พูดแบบไม่ต้องเฟกอะ เพจ ชัดทั้งเสียงและภาพขอบคุณมากนะคะ เพจชัดเนาะ อันนี้คือไม่ต้องเฟกค่ะ แล้วก็การสื่อสารที่ดีอะ เวลาที่คุยกับโดยเฉพาะคุยกับฝรั่งนะคะ ให้คุณเปิดเผย การเป็นตัวของคุณเองได้เลย แบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเอม confirm มากเลยนะ ลืมความอาย ลืมอะไรหลายๆอย่างที่สมมุติว่าบางเรื่องที่เราไม่มั่นใจอ่ะ หรือบางเรื่องอู้มันทุเรศมากเกี่ยวกับคุณแล้วคุณไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังอ่ะ ให้พยายามนะคะ ถ้าสมมุติเขาถามคุณก็ตอบไปเลย คือเขาจะได้รู้สึกแบบเวลาคุยกับคุณแล้วรู้สึกปลอดภัยอ่ะ คือต่างชาติน่ะ ในช่วงที่เขายังไม่เจอกันนะคะ หรือเขายังไม่ได้เจอตัวเราอ่ะ หลายๆคนน่ะพยายามจะถามเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเฟกเกินไปอ่ะ มันจะดูไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ผู้ชายก็คือจะไม่ได้แบบโอเคกับเรามากเท่าไหร่มาดาม อย่างเช่นบางทีที่เราเริ่มคุยนะคะ กับฝรั่งเนี่ย บางคนจะเริ่มทดสอบคุณ ในเรื่องการส่งเงิน มีใครเคยคุยกับต่างชาติแล้วเขาเริ่มทดสอบเรื่องนี้ไหมคะ การส่งเงินคุณรู้ไหมว่า ผู้หญิงเอเชียนะ ไม่ใช่แค่เฉพาะผู้หญิงไทยนะคะ ที่ที่แบบว่าต่างชาติอะตีตราว่า แถบเอเชียเนี่ยคือให้ระวังเลยนะ เพราะว่าผู้หญิงแถบเนี่ยคือเงินมาเป็นที่หนึ่ง เอาจริงๆแล้วเงินใครๆก็ชอบเงินค่ะ ใครๆก็รักเงินเอ็มก็รักเงิน <laughs> ทุกคนนึกออกไหม แต่ว่าคือผู้ชายบางคนเขาก็แบบว่า เออคิดว่าคนที่รักเงินเนี่ย อาจจะไม่ได้รักเขาจริงจังที่ชอบเขาที่เอ็มเลื่อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านอีกทีนึงนะคะ ที่ชอบเขาก็เพราะเงิน บางคนโดนทดสอบแบบนี้จะให้เงินนะคะ แล้วก็ผู้หญิงบางคนก็คือปฏิเสธอ่าผู้ชายก็จะเริ่มมองเห็นว่าโอเคเขาไม่ได้สนใจเงินจริงๆแล้วเขาสนใจเรามากกว่าเงิน เพราะฉะนั้นก็คือแบบโอเคเปิดใจคุยกับคนนี้แบบนี้ก็มีในกรณีแบบนี้นะมาดาม อีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเราแบบเริ่มศึกษาดีๆกับผู้ชายคนนี้ แล้วก็ทุกอย่างมันเริ่มแบบโอเคเขาเริ่มแบบเออจะช่วยเหลือหรืออะไรประมาณนี้มันก็โอเคนะคะสำหรับคนที่ช่วยเหลือ แต่ทีเนี้ยเอมบอกเลยว่าให้ให้มาดามทุกคนหรือว่าสาวๆอ่ะ สังเกตคนที่เราคุยด้วยดีกว่าว่า เขามีลักษณะแบบไหนเขาเป็นผู้ชายไทป์ไหน ถ้าเขาเป็นผู้ชายแนวฮีโร่นะคะ ที่เราเคยไลฟ์กันไปแบบนานนานมาแล้วอะเออที่บางคนก็คืออาจจะยังไม่รู้นะคะ อันนี้น่ะเขาจะชอบแนวช่วยเหลือนะคะเขาจะชอบแนวช่วยเหลือ สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ยนะคะ คือพี่ปุ๋ยค่ะเอมน่ะยังไม่เดี๋ยวเอมมาส่งกำไลหยกให้พี่ปุ๋ยพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่ามันติด ช่วงแบบเทศกาลเอมก็เลยยังไม่ได้ส่ง <laughs> พี่ปุ๋ยโผล่มาแล้วก็รีบแจ้งเดี๋ยวพี่ปุ๋ยแบบกังวลนะคะ โอเคนะคะ มาดามเดี๋ยวเอมขอตอบคำถามนี้หน่อยนะ คอคุยกันแล้วเขา ขอขยับตัวไปมา แล้วยังยกกล้องให้เราดูหลายๆรอบใช่คอกันจริงๆหรือเปล่าคะคือจริงๆนะถ้าสมมุติว่าเขาทำตามที่เราแบบ เออมันไม่ใช่แบบคอแล้วตัดไปอะค่ะ อันเนี้ยถือว่าโอเคแล้วคือมีการโต้ตอบเนาะอันนี้คือตัดเรื่องอันนั้นไปเนาะมีการโต้ตอบกันอะส่วนใหญ่นะคะเป็นตัวจริงก็คือคุณก็สบายใจแล้วว่าผู้ชายที่คุยอยู่ด้วยเนี่ยคือไม่ใช่สแกมเมอร์อันนี้ถือว่าสบายใจไปเยอะมากเลยนะ มาดามโอเคเนาะ แล้วก็ อันต่อไปนะคะนอกจากการสื่อสารแล้วเนี่ย คือ คนที่จะแบบว่าเขาจะเริ่มติดคุณน่ะเอมจะบอกเลยนะ เรื่องอะไรก็ได้เรื่องอะไรก็ตามที่แบบเป็นความลับเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคุณแล้วคุณสามารถเล่าให้เขาฟังได้อะเหมือนกับคุณแบบเล่าให้เพื่อนฟังอะเพื่อนสนิทฟังความลับของคุณอะแบบนั้นอะได้อะผู้ชายเขาชอบคุณรู้ไหมคือสมมุติว่าเออฉันแบบ มี มีไฝ <laughs> คืออันนี้อันนี้อันนี้คือเรื่องแต่งนะคะ อันนี้คือเรื่องแต่งคือยกตัวอย่างขึ้นนะคะฉันมีไฝที่ก้นอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเรื่องแต่งมาดามไม่ต้องคิดเยอะนะคะ คือถ้าเป็นแบบเนี้ยคือคุณสามารถเล่าเรื่องอะไรแบบเนี้ยค่ะ ได้ไหมคือเพื่อนสนิทรู้ แต่ว่าให้ให้ทำนองที่แบบว่าคุยกับเพื่อนสนิทแล้วแบบ แม่งคุยได้ทุกเรื่องอะ อย่างเนี้ยคือผู้ชายชอบแล้วเขาจะเปิดใจกับคุณมากเลย เขาชอบการคุยแบบนี้มาดามทุกคน คือเราไม่ต้องเฟกเราไม่ต้องแอปอะไรเลย ถ้า เขาเขาไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยค่ะ คือเขาหรือว่าเรานะคะไม่ได้ภาษาอังกฤษอะจริงๆแล้วภาษาเนี่ยไม่ต้องกังวลนะมาดาม อะไรที่มันเป็น skill อะไรที่มันเป็นทักษะ ทุกคนสามารถฝึกได้แล้วก็ค่อยๆเรียนนะคะ จอยไม่เข้าใจว่าทำไม จอยไม่เห็นในเพจ แจ้งเตือน โอเค เอ็มก็เอ็มก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะมาดาม คือต้องอาจจะกดดาวกดติดตามไว้นะคะ มันอาจจะแจ้งเตือน ซึ่งในนี้หลายๆคนเนาะที่มาดูอ่ะ อย่างพี่เอ็มออนเนี่ยถามเอ็มประจำเลยว่าทำไมมันไม่เตือนหรือทำไมมันแบบไม่แจ้งนะคะ คือเอ็มก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะคะ มันอาจจะแบบว่าไม่ได้แจ้งทุกคน เพราะบางคนก็มาอีกทีคือเอาไลฟ์ไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เริ่มจากเพื่อนสนิทแล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ เยี่ยมมาก คือเอาอารมณ์แบบคุยกับเพื่อนสนิทอะในการสื่อสารเอาอารมณ์แบบนั้นเลย แล้วทุกอย่างมันจะเริ่มเปิดใจกัน แล้วคุณคุณจะคุยแบบเออรู้สึกคุยแล้วสบายใจ รู้สึกคุยแล้วรู้สึกปลอดภัยอะกับผู้ชายคนนี้รู้สึกไว้ใจได้ เขาก็จะรู้สึกแบบนั้นค่ะ ทุกคนสังเกตไหม เวลาที่ใครสักคนติดเพื่อนอะเพื่อนที่เราติดนะคะ จะเป็นคนที่เราสามารถเล่าทุกเรื่องให้เขาฟังได้เลย เอาแบบนั้นเลยในการสื่อสารนะคะ เราชื่อแบงค์นะ สวัสดีนะคะ คุณแบงค์ สวัสดีคุณมอไมนะคะ โอเคนะคะ เราพอได้แต่เขาไม่ได้ อ๋อ จริงๆแล้วเอ็มก็จะบอกทุกคนนั่นแหละเนาะว่าฝรั่งจริงๆแล้วอ่ะ ก็ไม่พูดไม่ได้พูดภาษาอังกฤษทุกคนนะคะ แต่ละชาติเขาจะมีภาษาเป็นของตัวเอง แต่ว่าเอาแบบอะไรที่ดีที่สุดอะ คือให้ให้มันสื่อสารกันรู้เรื่องได้เป็นพอนะคะ โอเคเนาะ แล้วก็ ข้อที่สอง วิธีที่จะทำให้เขาติดคุณน่ะ ทีนี้สมมุติว่าคุณเจอผู้ชายที่ใช่แล้วใช่ไหมคะ ต่อให้จะยังไม่ใช่ก็แล้วแต่ แต่ว่าอาจจะเน้นการคุยกันบ่อย เพิ่มมากขึ้น อาจจะเริ่มคุยกันสนิทแบบเดือน สองสาม เดือนแล้วคุยแบบว่าเริ่มโอเค เพราะว่าเริ่มแลกเปลี่ยนการคุยซึ่งกันและกันและ แล้วก็แชร์กันในหลายเรื่องนะคะ จากนั้นอ่ะเวลาที่เขามีปัญหา สวัสดีพี่ลินนะคะ เวลาที่เขามีปัญหานะคะ คุณ คุณและคุณและคุณมาดามทุกท่าน วิธีที่คุณจะได้คะแนน วิธีที่คุณจะทำให้เขาติดน่ะ คุณต้อง support เขา support ในที่นี้หมายถึงว่า เป็นคนที่สามารถคุยกับเขาต่อให้เขาจะมีเรื่องทุกข์ใจ ต่อให้เขาจะมีความสุขอะให้คุณอยู่ในสถานการณ์นั้นได้ค่ะ ให้คุณอยู่ในสถานการณ์นั้นได้ อันนี้น่ะเขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะ สามารถอยู่กับเขาได้เสมอ ไม่ใช่ว่าตอนที่เขามั่งมีสีสุขนะคะ ตอนที่เขาแบบสบายดี คุณยังอยู่ แต่พอเขาตกอับแล้วคุณหาย อันเนี้ยมันก็จะไม่โอเคค่ะ คือจริงๆ ถ้าเป็นแบบนี้เอมก็ไม่โอเคเหมือนกันเนาะ ถ้าสมมุติว่าตอนเรา happy มีความสุขตอนเราที่แบบว่ามีฐานะดีอะไรประมาณเนี้ยก็คือเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะคุณขวัญนะคะ แต่พอเราแบบลำบากแล้วก็ออกไป อันนี้ผู้ชายหลายคนนะคะ เขาก็ไม่โอเค ซึ่งมีหลายๆคู่ นะคะ มาดามมีหลายๆคู่ แล้วก็คู่ใน <laughs> ในเนี้ยก็มี ใครได้ตามคุณอีริกบ้างคะ ใครได้ไปอยู่ในเพจแบบคุณอีริกบ้างเอ่ย หรือว่ากำลังคุยบ้างคะ เจอทดสอบแล้วค่ะคุณเอมนะคะ คุณจอยบอก ทุกคนจะแทบเจอทดสอบหมดเลยนะคะ จริงๆตอนที่เอมแบบ ตอนนั้นอะคือนานมากแล้วนะคะ เอมอะจีบผู้ชายคนนึง <laughs> คือไปจีบเขา ก็คือเขาดูดีอะทุกคน แล้วเราก็รู้รู้เลยว่าเวลาที่เราจะชอบฝรั่งอะเราไม่จำเป็นต้องรอให้เขาจีบ เราก็ไปจีบเขาก่อนเลยนะคะ ไม่ได้วางฟงวางฟอร์มอะไรมาก คือชอบก็คือบอกไปเลยว่าชอบ เอาตามความรู้สึกนะคะ บอกไปเลยว่าชอบ ถ้าสมมุติว่าเขาแบบตอบมาเขาไม่ได้ชอบเราคิดกับเราแค่เพื่อนโอเค เราก็คือรับได้ แต่ว่ามันดีกว่าการที่เออแล้วฉันจะวางมาดเล่นตัวไปทำไมอ่ะเดี๋ยวคนอื่นก็สอยไปก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็คือเช็คในสถานะความสัมพันธ์ว่าโอเคตอนนี้นะเอมจะบอกเลยนะ สมมุติว่าใครอยู่ในสถานะแบบเพื่อน คุยกันแบบเพื่อนไปก่อน แล้วเขายังไม่ได้ชอบเราจริงๆจังๆนะคะ ถ้าคุณมีความตั้งใจอุ๊ยผู้ชายคนนี้คือโดนมาก คือหล่อมากคือชอบอ่ะ คือยังไงก็คือต้องคนนี้อะค่ะ คุณต้องอดทนรอ เอมบอกเลยคุณต้องอดทนรอ แล้วคุณพยายามทำทุกอย่างอะค่ะ ให้มันดีที่สุดในความสัมพันธ์เป็นเหมือนข้อหนึ่งข้อสองที่เอมเล่ามา จากนั้นอะเขาจะเริ่มเปลี่ยน เขาจะเริ่มเปลี่ยนแล้วมาสนใจคุณมากขึ้น แล้วสถานะความสัมพันธ์คุณจะเริ่มเปลี่ยน แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลา ถ้าคุณกรณีที่แบบชอบมากจริงๆนะ แล้วคิดว่าอันนี้เป็น rare item สำหรับฉันแล้ว คือแบบไม่มีใครแล้วอะที่แบบคนนี้คือใช่ที่สุด สเปคใช่หน้าตาได้หุ่นเหินทุกอย่างได้ แล้วเราไม่ได้รีบค่ะ เอม confirm ว่ายังไงซะเขาจะชอบคุณ อันนี้จริงๆแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาทุกคนต้องเข้าใจในเรื่องของการโฟกัสค่ะถ้าสมมุติว่าเราโฟกัสสิ่งนี้แล้วเราชอบคนนี้ แรกๆเขาอาจจะไม่สนใจเรา ท่องเอาไว้สักวันเขาจะรักเราเขาจะชอบเราแล้วมันจะเป็นจริงแน่นอนค่ะเพราะมันเกิดขึ้นมาหลายคนแล้วแล้วเอมอ่ะตอนนั้นเอมก็คือ test กับผู้ชายแบบ ที่เอมเคยชอบมากแล้วนะคะ แล้วสุดท้ายพอเวลาผ่านไปคือมันอาจจะใช้เวลาเป็นปีนะในบางกรณีที่ผู้ชายที่แบบว่า ชอบคนยากแต่ผู้ชายที่ชอบคนยากเอมจะบอกเลยนะว่า เป็นผู้ชายที่โคตรดีอ่ะ คืออะไรที่มันยากๆอ่ะคุณจะรู้ว่ามันเป็นอะไรที่แบบมีค่ามากแล้วมันก็คุ้มค่าในการทุ่มทุนแล้วก็การลงทุนเวลาเพื่อที่จะจีบใครสักคนหนึ่งอันนี้นะจริงๆนะคะมาดามลองลองถ้าสมมุติว่าใครเจอแล้วแบบคนนี้ไม่อยากปล่อยให้หลุดมือแล้วต้องเช็คด้วยนะว่าเขายังโสดประเด็นคือถ้าสมมติว่าเขาไม่โสดเนี่ย อันนี้คือปล่อยไปเถอะค่ะ <laughs> คือยังไงคุณก็จะเสียเวลานะคะกับฝรั่งเนี่ยเวลาที่เขามีแฟนอะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะจริงจังกับแฟนเขามากเลยนะต่อให้แฟนเขาจะหน้าตายังไงเขาก็จะรักแฟนเขามันก็คือจะมีโอกาสน้อยค่ะที่จะแบบเออมาหาเราอะเผลอๆเขาอาจจะแต่งงานไปแล้วแต่กรณีที่เขายังโสดน่ะท่องไว้เลยคุณยังมีโอกาสค่ะอันนี้เอมแบบโคตร confirm เลยนะเดี๋ยวขออ่าน อันนี้ก่อนช่วงนี้ scam มาในแนวทหารอเมริกันรักษาที่ฐานทัพแอฟริกา เอออัฟกานิสถาน เยอะมากค่ะ อันนี้น่ะคือเอมจะบอกเลยนะว่าเป็นตัวพ่อในในเรื่องราวที่เป็นทหารแล้วก็อยู่อัฟกานิสถาน มาดามระวังตัวไว้ดีๆเลยนะคะ ต่อให้จะโพสต์ ซื้อสร้อยให้ซื้อแหวนมงแหวนมั่นเนี่ยคุณอย่าไปเชื่อนะถ้าสมมุติเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังไม่เคยเจอตัวกันหรือใครที่มาปรากฏอยู่หน้าคุณน่ะว่าจะมาขอแต่งงงแต่งงาน มโนค่ะ มโนทำให้เราเสียเวลาด้วยอันนี้เอมบอกตรงๆเลยคือหลายคนน่ะโคตรดีใจเลยผู้ชายขอมั่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง <laughs> ก็อย่าเพิ่งดีใจคือผู้ชายขอมั่นประเด็นคือ เคยเจอตัวกันจริงๆแล้วหรือยังแล้วก็ประเด็นคือเคยมา แบบว่าวิดีโอคอลคุยกันนานบ้างแล้วหรือยังแต่ถ้าสมมติว่าเคย call กันบ้างคือ call เนี่ยเอมก็คือโอเคในระดับหนึ่งนะคะมาดาม ที่แบบว่าจะแสดงความจริงจังและจริงใจอะแต่สุดท้ายแล้วอะมันต้องมาเจอกันคือคนเรามันต้องมาใช้ชีวิตด้วยกันอะคือมันต้องมาใช้ชีวิตแบบ เออทุกสุขแนวไลฟ์สไตล์เป็นยังไงคือต้องมาเจอสิ่งนี้อะถึงจะรู้ว่ามันโอเคหรือเปล่ามาดามทุกคนเข้าใจนะเพราะฉะนั้นน่ะ บางทีอะค่ะ การมาขอแบบนี้เราอาจจะตื่นเต้นแต่พอจริงๆแล้วแบบถ้าจะไปใช้ชีวิตจริงๆอะมีหลายคนที่แบบไม่ work แล้วก็อาจจะไปไม่รอดในความสัมพันธ์คือมีเยอะมากของขวัญ คุยกันไม่เคยคอคุยกันสองเดือนแล้วก็มีวันนี้เขาหยุด และเขาคอมาหาครั้งแรกเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยแต่จริงๆนะอย่างที่เอมเอมบอกทุกคนนั่นแหละเวลาที่คอหรือว่าคุยกับคนที่ทางโลก online อะค่ะ สิ่งที่มาดามควรท่องเอาไว้คือรีบวิดีโอคอลก่อนที่ความสัมพันธ์เรานี่แหละจะรู้สึกแบบว่า รู้สึกรักอะ อันนี้น่ะคือใครไม่เชื่อนะลองลองลองสังเกตตัวเองเลยว่า เราสามารถตกหลุมรักกันผ่านตัวหนังสือเฉพาะผู้หญิง ผู้หญิงนะคะ เราสามารถอินกับข้อความที่ผู้ชายส่งมาหา บางทีนะรู้สึกแบบดีตั้งแต่ตื่นเช้ามาเขาส่งข้อความแบบสวีทหวานยิ้มจนแก้มจะแตกแล้วค่ะทั้งวันมีความสุขมากนะคะทั้งวันคือมีความสุขมากแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นน่ะ อะไรที่แบบมันมีความสุขแบบเร็วมากเกินไปอาทิตย์สองอาทิตย์อุ้ยที่รักอยากแต่งงานแต่งงานเนี่ย ให้ให้แบบ นึกถึงเซนส์ตัวเองด้วยนะคะว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าเนี่ยคนบ้าอะไรอาทิตย์หนึ่งจะแบบมาลงมารักใครขนาดนั้นนะคะมาดาม โอเคนะทุกคน ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม อันนี้น่ะคือเอมพูดบ่อยมาก เป็นคนที่ confident นะคะ confident คือมีความมั่นใจในตัวเองในที่นี้มีใครที่มีความมั่นใจในตัวเองหรือว่าใครที่แบบเดินทางสายฝอแล้วยังอายๆบ้างเอ่ยใครที่มีความอายแบบนิดนึงยังไม่ค่อยกล้ากดสองมาหน่อยเร็ว ใครที่ยังมีความอายนิดนึงนะคะสวัสดีนะคะคุณอีริกนะคะกดสองมา ใครที่ยังมีความอายแบบนิดนึงนะคะคือความอายในที่นี้น่ะไม่ไม่ได้หมายถึงแบบว่าเอ่ออย่างเช่นเอ็มยกตัวอย่างเลยคืออายที่จะวิดีโอคอล มีใครคือไม่กล้าวิดีโอคอลไหมอันนี้คือเอมเอาความรู้สึกเอมสมัยก่อนนะเอมเป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่กล้าวิดีโอคอลตอนนั้นอะเพราะว่าอะไร เรากังวลในเรื่องของภาษา เราก็เลยไม่กล้าที่จะวิดีโอคอลกลัวไปก่อนค่ะกลัวเวลาที่จะวิดีโอคอลแล้วแบบ ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ฟังกลัวฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็กลัวตอบไม่ได้ทุกคนเชื่อไหม ตอนนั้นเอมจะเล่าให้ฟังละหลายปีผ่านมาแล้วตอนที่แบบไม่ได้มั่นใจในตัวเองเลยนะ กลัวการวิดีโอคอล แล้วก็วิดีโอคอลนะคะไปตกประเทศไหนสักอย่างไม่รู้ แล้วก็ไปเจอฝรั่งวัยรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันในตอนนั้นน่ะแล้วตอนนั้นพอเอมก็วิดีโอคอลไปแล้วก็ยิ้มอย่างนี้แหละ แล้วก็ไม่พูดนะคะ อีนั้นอ่ะผู้ชายคนนั้นนะคะก็คือพูดทักทายมาเยอะมากจากนั้นเอมก็ไม่ตอบนะเอมรู้เลยว่าคือดูท่าทางแล้วมันแบบอารมณ์เสียแล้วก็คือแบบด่าอะไรก็ด่าก็ด่าถึงไม่เข้าใจ <laughs> คือไม่เข้าใจอยู่ดีที่แบบด่าฉันฉันก็ไม่รู้เรื่องแล้วเอมก็ตัดสายไปค่ะไม่ได้พูดอะไรจากนั้นก็คอมาแบบซ้ำๆซ้ำๆนะ และเอมก็ตัดแล้วก็แบบบล็อกไปเลย อันเนี้ยคือก็เลยจากนั้นก็ไม่กล้าวิดีโอคอลเพราะกลัวคอลแล้วพูดไปพูดไม่ได้แล้วแบบโดนด่า นะคะ พอจากตอนนั้นน่ะ บอกกับตัวเองแล้วเออถ้าถ้าเป็นแบบเนี้ยมันก็จะไม่มีประโยชน์หรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเลยนะคะ แล้วก็เริ่มมาได้ภาษา การแชทเนี่ยเอมจะบอกเลยนะว่าเป็นการฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะเวลาที่เราเข้าเว็บแชทเว็บเดทในการหาคู่อ่ะคุณจะเริ่มจำ wording นะคะเริ่มจำคำที่เขาพิมพ์มาตึ๊ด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 เออว่าแบบนี้คุณจะเริ่มจำได้แล้วคุณจะเริ่มพูดได้ทีเนี้ยคุณจะเริ่มพูดได้จากวิดีโอคอลนี่แหละที่เริ่มคุยนะคะแล้วก็จะสื่อสารกันได้รู้เรื่องจากนั้นนะภาษาอังกฤษอ่ะจะเริ่มเก่งเองมาดามโดยที่ไม่ต้องท่องแต่มันจะเริ่มเก่งเองนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีความกลัวแต่อยากมีแฟนฝรั่งเอมอยากให้ทุกคนน่ะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกแค่คุณ วิดีโอคอลในการ test นะคะอันดับแรกหนึ่งเช็คความปลอดภัยให้กับตัวเองคือมีความมั่นใจไปก่อน ว่าอันนี้ไม่ใช่สแกมเมอร์แล้วจากนั้นก็เริ่มรู้สึกดีละถ้ามีตัวตนอยู่จริงแล้วเราก็ค่อยๆมาเรียนรู้การคุยกับเขาบางคนเขาใจดีเขาสอนภาษาอังกฤษให้เราด้วยนะฝรั่งในการแชทหรือว่าคนที่แชทคุยกับเราอ่ะเขาจะแอบสอนภาษาอังกฤษให้กับเราด้วยแล้วเราจะเริ่มได้เก่งขึ้นจากตรงนั้นเรื่อยๆค่ะมาดาม อันนี้น่าจะเป็นข้อดีพอคุณเริ่มคอครั้งที่หนึ่งคุณจะเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็จะเริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นค่ะ จากนั้นอ่ะมันจะไม่มีความอายละมันจะเริ่มไม่มีความเขินละค่ะต่อให้จะหน้าแบบตื่นมาหน้าแบบซอมบี้แค่ไหนผมเผ้าลุงลังฝรั่งอ่ะยังไงเขาก็ชมว่าคุณสวยจริงไหมเอาจริงๆนะใครที่แบบว่าคือเอมน่ะเวลาที่แชทกับฝรั่งต่อให้เราจะแบบหน้าแบบตื่นมาหัวหัวเหออะไรเนี่ยฟูเนี่ยเขาก็จะชมว่าคุณสวยค่ะ สวยสวยหมดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องอายเรื่องหน้าตาไม่ต้องอายอะไรเลยบอกคำเดียวคือกูสวย <laughs> เออกูสวยแล้วคุณก็แบบ ใส่โปรแกรมแบบนี้ให้กับตัวเองสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองคุณก็แบบ ไม่มีความไม่มีความแบบอันนั้นแล้วอะความกลัวมันจะเริ่มหายไปจริงๆความกลัวมันจะเริ่มหายไปนะคะ เจอแบบรู้สึกว่าชอบคือคนที่ใช่แต่คุยไปคุยมาหายค่ะนะคะคุณเชอร์เบลบอก คอกันบ่อยแต่คุยไปคุยมาอยากโชว์ของลับ อยากดูนมอยากดูนั่นดูนี่อันนี้น่ะคืออันนี้ก็ไม่ค่อยโอเคค่ะถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนคือแต่จะก็จะมีผู้หญิงประเภทนี้ด้วยนะคุณเชอร์เบลที่ที่แบบว่าชอบโชว์เหมือนกันน่ะ คือจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ผู้ชายนะคะในโลกออนไลน์ที่เราแชทแบบเนี้ยก็จะมีผู้หญิงที่ชอบโชว์รูปร่างบางคนนะที่เอมเคยถามเพื่อนน่ะ คือ เขาก็คือแชทปกตินี่แหละ แล้วก็มีผู้หญิงแบบจู่ๆก็คือส่งส่งไปเลย ส่งภาพตัวเองแบบนั้นไปเลยก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นอะคือบางทีผู้ชายที่โชว์เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราชอบแบบไหน แต่ว่าเราก็ต้องบอกเขาตั้งแต่แรกนะว่าฉันไม่ชอบแบบนี้ เพราะฉะนั้นอะคือไม่ต้องมาโชว์ให้กับฉันเนาะ นอกจากมีความมั่นใจแล้วนะคะ มาดาม คุณจะต้องเป็นคนที่แบบดูแลตัวเอง คือเอมจะบอกเลยนะ ผู้ชายส่วนใหญ่อะชอบผู้หญิงที่ดูแลตัวเอง มั่นใจและดูแลตัวเอง คือดูแลในตัวเองในที่นี้อ่ะ ไม่ใช่ว่า เออเราจะต้องมาสวย เราต้องผอม เราต้องหุ่นดี เพราะทุกคนต้องมีความเข้าใจก่อนว่าผู้ชายแต่ละคนนะคะ ชอบผู้หญิงรูปร่างไม่เหมือนกัน แต่ว่าคุณมีความจำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองในที่นี้ก็คือว่า ถ้าเช่นในเรื่องของความสะอาด <laughs> จริงๆก็ไม่อยากจะพูดหรอกเรื่องนี้นะ ในความสะอาดเนี่ย ถ้าสมมติว่าใครจะไปเจอใครหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอมขอบอกทุกคนเลยเนาะ คุณควรจะต้องแบบทำตัวเองให้หอมอ่ะ ทำตัวเองให้แบบฉีดน้ำหอมทุกอย่างแบบให้มันโอเคอ่ะ อย่าไปแบบในสภาพที่แบบว่าเหงื่อแล้วเหม็นเหงื่อ คืออันนี้เอาความส่วนตัวอย่างผู้ชายเนี่ย เวลาที่เอมเคยเดทด้วย หรือว่าผู้ชายที่แบบไม่ได้ชอบน้ำหอมอย่างเนี้ย เอมก็ <laughs> เอมก็ไม่โอเคนะ เพราะเอมเป็นผู้ผู้หญิงที่ชอบผู้ชายตัวหอม ผู้ชายตัวหอมคือเวลาที่แบบไปหรือว่าอยู่ใกล้